ลินินเป็นหัวหน้าห้องสาวที่ทั้งสวยน่ารักและเรียนเก่ง จึงไม่แปลกเลยที่เธอจะมีเพื่อนรายล้อมมากมายที่เข้ามาคบหาด้วย แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีเด็กนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาในชั้นเรียนเดียวกัน ซึ่งเธอมีชื่อว่าเนริน และด้วยความที่เนรินเป็นเด็กที่มีผลการเรียนที่ดีมากๆ เธอจึงสอบได้ที่หนึ่งของห้อง ซึ่งแน่นอนว่าชิงอันดับของลินินไปโดยปริยาย ทำให้ใครๆก็ต่างเข้าหาเธอ เพราะนอกจากจะหน้าตาน่ารักแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการติวหนังสือได้อีกด้วย เมื่อเหล่าเพื่อนๆต่างเห่อเด็กนักเรียนใหม่ ดังนั้นลินินจึงต้องนั่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวจากที่เคยมีเพื่อนรายล้อม ก็ต้องไปนั่งกินข้าวที่โรงอาหารเพียงคนเดียวลำพัง และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นนั่นก็คืออุปกรณ์การเรียนที่เธอเก็บไว้ใต้โต๊ะนั้น มักจะถูกรื้อหรือถูกทำลายโดยไม่มีสาเหตุ ซึ่งเธอก็ไม่สามารถที่จะจับตัวได้ว่าเป็นฝีมือของใคร จนกระทั่งวันหนึ่งทั้งลินินและเนรินก็เดินสวนกันโดยบังเอิญตรงระเบียงทางเดิน
เสียใจด้วยนะลินิน ที่ฉันทำให้เธอตกกระป๋องในหมู่เพื่อนๆไปซะแล้ว แต่ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ
และจากเหตุการณ์วันนั้นทำให้ลินินแน่ใจว่าจะต้องเป็นฝีมือของเนรินอย่างแน่นอนที่ทำลายข้าวของของเธอ เธอจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปเคลียร์กับเนรินในวันหนึ่ง เนริน ฝีมือเธอใช่ไหม
เธอพูดเรื่องอะไรของเธออะ
เนรินทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เธอยังทำเป็นร้องห่มร้องไห้กับเพื่อนๆ เพื่อเรียกร้องคะแนนความเห็นใจ ให้เพื่อนๆนั้นสงสารและเห็นว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพื่อนๆร่วมชั้นเรียนทุกคนต่างก็มองลินินกันด้วยสายตาแปลกๆ ราวกับว่าพวกเขามีความคิดว่าลินินนั้นเป็นเด็กขี้อิจฉาและนิสัยไม่ดี และในเย็นวันหนึ่งในขณะที่ลินินกำลังเตรียมตัวกลับบ้าน เธอได้สังเกตเห็นว่าเนรินยืนแอบดูรุ่นพี่คนหนึ่งที่สนามของโรงเรียน ซึ่งก็เชื่อได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นใครถ้าได้สังเกตเห็นแบบนี้ ก็คงจะรู้และดูออกทันทีว่าเนรินนั้นสนใจรุ่นพี่คนนี้อย่างแน่นอน ในสัปดาห์ถัดมาก็มีเรื่องที่ทำให้เนรินนั้นดีใจสุดๆ นั่นก็คือจดหมายจากรุ่นพี่คนที่เธอชอบ ได้ส่งมาถึงเธอ ทำให้เธอไม่ลังเลที่จะรีบไปพบกับเขาในเย็นวันนั้นทันที แต่แล้วเมื่อเนรินไปที่จุดนัดพบที่ระบุเอาไว้ในจดหมาย กลับกลายเป็นว่าเธอนั้นไม่ได้พบกับรุ่นพี่คนที่เธอแอบชอบและปลาบปลื้ม กลายเป็นเธอได้พบกับลินินที่ยืนรอเธออยู่บนดาดฟ้า พลางยิ้มแสยะอย่างเยือกเย็นและน่ากลัว
เธอเป็นคนส่งจดหมายนี่มาให้ฉันงั้นเหรอลินิน
ก็ฉันไง จะใครล่ะ นี่คือสิ่งตอบแทนที่เธอจะได้รับจากการที่เธอมาแกล้งและยุ่งวุ่นวายกับฉัน ในพริบตาเดียว ลินินจากร่างของเด็กสาวธรรมดา เธอก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจร้ายที่มีตาสีแดงวาว มีเขี้ยวยาว ก่อนจะเดินย่างสามขุมเข้าหาเนรินที่กำลังตกใจตัวสั่นและทำอะไรไม่ถูก
ลินิน เธอมันไม่ใช่คน เธอมันเป็นปีศาจ อย่า อย่าเข้ามานะ ฉันกลัวแล้ว
และในขณะที่ลินินกำลังดื่มเลือดสดๆจากร่างของเนรินอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของเธอ ลินิน เธอทำอะไรอยู่น่ะ เธอทำอะไรของเธอ ทำไมเธอทำอะไรอย่างนี้ อาจารย์ ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่อย่างที่อาจารย์คิด ลินิน เธอแบ่งส่วนที่เหลือให้อาจารย์บ้างสิ